เป็นเรื่องราวของเน็ตไอดอลชื่อดังที่มีชื่อว่าเคลลี่ ที่วันหนึ่งเธอนั้นได้ถูกลักพาตัวไปโดยใครบางคน เพื่อต้องการให้เธอนั้นทำอะไรบางอย่าง และเธอก็ต้องเอาชีวิตรอดจากคนคนนั้น จนนำมาสู่เรื่องราวที่มันน่าสยองขวัญ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟัง นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า The Influencer เรื่องราวเริ่มต้นมาที่เคลลี่ที่แต่งตัวเป็นเชียร์ลีดเดอร์สาว ที่ดูเหมือนจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ใครๆต่างก็รู้จักบนโลกโซเชียล แต่ว่าเธอกลับถูกลักพาตัวในคืนหนึ่งโดยชายลึกลับที่มีชื่อว่าชาว เธอตื่นขึ้นมาในห้องใต้ดินที่มืดมิดและถูกมัดจับขังไว้ เคลลี่พยายามจะมองไปรอบๆห้องที่เธอนั้นถูกขังเอาไว้ เหมือนจะเป็นสถานที่แห่งหนึ่ง แต่เธอเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันคือที่ไหน มีหน้าจอที่แสดงเรื่องราวของเคลลี่เต็มไปหมด เพราะว่าเธอดังมากในโซเชียล ชาวเดินออกมาจากมุมหนึ่งของห้องเพื่อจะมาทักทายเธอ เขาใส่หน้ากากโจ๊กเกอร์ปิดบังเอาไว้ เธอรู้แค่ว่าชายตรงหน้ามีชื่อว่าชาว และก็ได้ยินเสียงเขาเท่านั้น ทั้งสองคนเนี่ยก็เริ่มคุยกัน ชาวเนี่ยก็พูดว่าการที่เคลลี่นั้นเป็นคนดังในโซเชียลมันคือเรื่องที่ผิด แต่ว่าเคลลี่เองก็บอกว่าเธอไม่ได้ผิดที่ใครหลายคนจะมาชอบเธอ และเธอเนี่ยก็พูดเอาไว้ว่าผู้ติดตามของเธอนั้นสำคัญกับเธอที่สุดในโลกแล้ว จากนั้นเคลลี่เนี่ยก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และเธอก็พบว่าตอนนี้ตัวเธอถูกแก้มัดที่มือ ก็เลยรีบลุกแล้วก็วิ่งไปรอบห้องเพื่อจะหาทางออก เคลลี่พยายามจะร้องให้คนมาช่วย แต่ดูเหมือนจะไม่มีใครมาช่วยเธอเลย ไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอเลยด้วยซ้ำ ชาวนั้นก็บอกกับเคลลี่ว่าสิ่งที่เขาต้องการนั้นง่ายมาก เพียงแค่ให้ตัวของเธอนั้นเป็นตัวเองเท่านั้น และก็ให้เธอเล่นเกมบางอย่างกับเขา ถ้าเธอสามารถทำได้ เธอก็จะมีโอกาสรอดในแต่ละเกม แต่ว่าถ้าทำไม่ได้แล้วก็เธอต้องยอมให้เขาทำอะไรกับเธอ ซึ่งในเกมแรกที่เขาให้เคลลี่เล่นก็คือ ให้เธอโพสต์รูปพร้อมกับแคปชั่นโซเชียลมีเดียทำยังไงก็ได้ให้ได้ 1,000 ไลค์ภายใน 1 ชั่วโมง ในตอนแรกเธอก็กลัวมาก และคิดว่ามันคงจะเป็นแค่การกลั่นแกล้ง และก็หลอกเธอมาฆ่าเท่านั้น เธอไม่ยอมทำตามที่เขาบอก ก็เลยถูกเขาน่ะทำร้ายจนสลบไป หลังจากนั้นเธอเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้เธอเนี่ยก็รุกเคลลี่หนักกว่าเดิม โดยการขู่ว่าถ้าเธอไม่ยอมเล่นเกมนี้ เขาจะค่อยๆตัดนิ้วเท้าของเธอออกไป และชาเนี่ยก็ไม่ได้แค่ขู่เท่านั้น เขาได้ใช้เครื่องมือปักไปที่บริเวณนิ้วของเคลลี่ จนทำให้เธอเนี่ยกลัวมาก และก็ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของเขาเนี่ยคืออะไรกันแน่ เพราะการที่ทำให้เธอเนี่ยทำคอนเทนต์เล่นเกมเฉยๆ มันเป็นเรื่องที่แปลกๆ และเธอก็ไม่ได้มีทางยอมเล่นเกมบ้าๆนี้แน่นอน สิ่งเดียวที่เธอต้องการก็คือต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้จนกระทั่งเธอตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และก็ได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซาบีนาเธอถูกขังไว้เหมือนกับเคลลี่ ซาบีนาเนี่ยกลัวและก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยถูกจับมาที่นี่เพื่ออะไร รู้เพียงแค่ว่าที่นี่นั้นอันตรายอย่างแน่นอน พอทั้งสองสาวได้เจอกันก็พูดคุย เคลลี่เนี่ยก็บอกกับซาบีนาว่าเธอถูกจับมาที่นี่เพื่อเล่นเกมอะไรบางอย่าง และหมอนั่นเนี่ยก็น่าจะจับตัวเธอมาด้วยเหตุผลเดียวกัน เคลลี่เนี่ยก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเรามาร่วมมือกันเพื่อจะไปจากที่นี่ดีกว่า อันดับแรกเราอาจต้องเล่นเกมตามมันไปก่อน เพื่อต้องการจะเอาตัวรอด เคลลี่เนี่ยก็ตัดสินใจเล่นเกมแรกที่ชาลีเนี่ยท้าให้ทำก็คือการถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลพร้อมกับแคปชั่นให้ได้ 1,000 ไลค์ภายใน 1 ชั่วโมง เธอเนี่ยก็รีบไปถ่ายรูปที่กล้องของชาเนี่ยตั้งไว้ และก็โยนมือถือที่ผูกเชือกเอาไว้ให้กับเคลลี่ใช้งาน ตอนที่จะลงรูป ตอนนี้ชีวิตของทั้งสองสาวในเงื้อมมือของชาวแล้ว จากนั้นเวลาเนี่ยก็เริ่มนับถอยหลังจำนวนยอดไลค์เนี่ยก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่มันก็ผิดคาดที่เคลลี่คิดไว้ เพราะเวลาผ่านไป1ชั่วโมง เธอได้เพียงแค่ 999 เท่านั้นทำให้เกมนี้เคลลี่น่ะแพ้ไป และเธอเนี่ยก็ต้องตกเป็นของชาวในเกมนี้ และเมื่อเธอตื่นขึ้นมาอีกครั้งเธอก็รู้สึกเจ็บที่บริเวณเอวขวาเล็กน้อย ซาบิน่าน่ะรู้สึกเสียใจอย่างมากและก็บอกกับเคลลี่ว่าเธอถูกมัดอยู่ และก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย เคลลี่เนี่ยก็ตกใจและก็ถามชาวว่าทำอะไรกับเธอตอนที่สลบไป ซาบิน่าเนี่ยก็เลยบอกว่าชาวได้เผาไตของเธอออกข้างหนึ่ง เคลลี่เนี่ยก็ตกใจอย่างมากและก็โกรธ เพราะว่าสิ่งที่เขาทำมันโหดร้ายเกินไป ไม่รู้ว่าเหตุผลที่เขาทำไปต้องการอะไร เพราะว่าชาวเนี่ยก็บอกเพียงแค่ว่าการที่เธอเสียนิ้วเท้าไปและก็เสียไตไปข้างหนึ่ง จะทำให้ชีวิตของเธอน่ะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน ต่อมาเกมใหม่ของชาวเนี่ยก็เริ่มขึ้นโดยการท้าให้เธอเนี่ยทำได้ 500 ไลค์ภายใน 2 ชั่วโมง เคลลี่เนี่ยก็กลัวมากก็เลยจำเป็นต้องทำ เธออยากจะแกะผ้าปิดแผลที่บริเวณเอวด้านขวาออกไป แต่ว่าซาบีน่าเนี่ยก็บอกกับเธอว่าอย่า มันน่ะทำให้เธอเนี่ยเจ็บ และเลือดเนี่ยก็จะไหลไม่หยุดมากกว่านี้ และเธอเนี่ยก็เริ่มถ่ายรูป คราวนี้เธอเปลี่ยนไปถ่ายรูปเป็นสาวแนวเซ็กซี่ที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ตัวเปียก และซาบีน่าเนี่ยก็คอยคิดแคปชั่นสุดร้อนแรงเพื่อจะเรียกยอดไลค์ถึงเป้าหมายภายในเวลา 2 ชั่วโมง เมื่อโพสต์รูปตามเกมเสร็จแล้วระหว่างที่กำลังนับถอยหลังซาบีน่าเนี่ยก็หยิบนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ของตัวเองเนี่ยขึ้นมา เคลลี่เนี่ยก็เลยถามว่าทำไมถึงไม่ใช้มันโทรหรือว่าติดต่อตำรวจซาบีน่าเนี่ยก็เลยบอกว่าในนี้มันไม่มีสัญญาณเลย และที่สำคัญก็คือแบตเตอรี่มันค่อนข้างจะอ่อนมาก และเธอก็ไม่อยากจะให้ชาวเนี่ยรู้ว่าเธอมีนาฬิกาติดมาด้วย เมื่อว่าทั้งสองคนเนี่ยจะเริ่มเห็นทางรอดแล้ว พวกเธอเนี่ยก็รอเวลานับถอยหลัง และยอดไลค์เนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆจนครบ 5,000 ภายในเวลา 2 ชั่วโมง และก็ทำให้เกมนี้เธอชนะไป สุดท้ายเคลลี่เนี่ยก็สามารถขออะไรกับชาวได้หนึ่งอย่าง และสิ่งที่เธอขอก็คือผ้าอนามัยซาบีน่าเนี่ยก็แปลกใจว่าทำไมถึงขอสิ่งนั้น เคลลี่นี่ก็บอกว่าผู้ชายทุกคนสนใจเรื่องใต้สะดือของผู้หญิงกันทั้งนั้น และเคลลี่นี่ก็ถามว่าถ้าพวกเธอต้องการใช้ห้องน้ำล่ะจะทำยังไง เพราะว่าชาวจ้องมองพวกเธออยู่ทุกมุมห้อง ชาวเนี่ยก็เลยบอกว่าที่มุมห้องหนึ่งมันมีมุมของห้องน้ำอยู่ที่กล้องน่ะส่องไปไม่ถึง ในขณะที่กำลังคุยกันซาบีน่าก็แอบใช้นาฬิกาน่ะอัดเสียงชาวไว้เพื่อจะเป็นหลักฐานเพิ่มเติม ต่อมาเคลลี่เนี่ยก็นึกออกว่าเธอน่ะต้องใช้มุมนั้นเป็นที่หลบซ่อนเพื่อติดต่อกับคนภายนอก และก็ในคืนนั้นเมื่อเคลลี่กับซาบีน่าเนี่ยกำลังนอนพักผ่อน พวกเธอเนี่ยก็คุยกันเงียบๆ เพราะว่ากลัวชาวจะได้ยิน เพราะหมอนั้นน่ะติดกล้องวงจรปิดไว้รอบห้อง พวกเธอเนี่ยก็วางแผนจะติดต่อกับคนภายนอกให้ได้ โดยการใช้มุมอับของห้องนั้นเป็นตัวช่วย จนกระทั่งพวกเธอน่ะนอนหลับไปได้ไม่นาน ชาวเนี่ยก็ปลุกพวกเธอขึ้นมาด้วยเกมใหม่ ซึ่งก็คือการทำให้ได้ 10,000 ไลค์ภายในเวลา 2 ชั่วโมง แน่นอนว่ามันเป็นเกมที่ยากกว่าเดิม แต่ว่าคราวนี้เธอจะแพ้ไม่ได้ คราวนี้พวกเธอทั้งสองคนเนี่ยก็ปรึกษากันว่าต้องทำให้ได้ เคลลี่เนี่ยก็โพสท่ารูปเซ็กซี่กว่าเดิม แต่ว่าครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน ยอดไลค์ค่อยๆขยับขึ้นไปอย่างช้าๆ ทางฝั่งของซาบีน่าเนี่ยก็แอบใช้นาฬิกาทุกครั้งที่เคลลี่เนี่ยคุยกับชาวเพื่อจะสำรองไว้เป็นหลักฐาน ระหว่างนั้นเคลลี่เนี่ยแอบส่งข้อความเสียงผ่านทางนาฬิกา เพื่อจะไปหาผู้คนด้านนอก และสิ่งที่พวกเธอคิดไว้ก็เกิดขึ้นจริง เมื่อเป้าหมายถึง 10,000 ไลค์มันน่ะก็ยากไป จนพวกเธอต้องหาทางอื่นโดยการปั๊มยอดไลค์ผู้ติดตามขึ้นมา เพื่อจะให้ยอดไลค์เนี่ยถึงเป้าหมาย เมื่อเวลาผ่านไปนานจะครบ 2 ชั่วโมง ยอดไลค์ของเคลลี่เนี่ยก็ทะลุมากกว่า 10,000 ซึ่งมันก็เกินยอดที่ตั้งเอาไว้ ชาวน่ะรู้สึกถึงความที่ไม่ปกติ ว่าเกมนี้มันต้องมีคนโกงอย่างแน่นอน ทั้งเคลลี่และก็ซาบีน่าทั้งสองคนก็ยอมรับว่าเป็นคนโกง และก็ขอให้ปล่อยคนหนึ่งไป แต่ว่าเรื่องมันก็ไม่จบแค่นั้น เมื่อชาวเนี่ยไม่ชื่นชอบการโกงในเกม ซาบีน่าเนี่ยก็เลยถูกลากเข้าไปในห้อง แล้วเสียงปืนเนี่ยก็ดังขึ้น พร้อมกับที่เขาน่ะยิงเธอทิ้ง เมื่อซาบีน่าถูกฆ่างานนี้ก็ตกหนักมาที่เคลลี่ เธอน่ะเครียดและก็เสียใจมากๆ เลยหาวิธีติดต่อเจ้าหน้าที่ข้างนอก โดยนาฬิกาที่ซาบีน่าน่ะทิ้งเอาไว้ เพราะว่าเธอไม่อยากเล่นเกมนี้อีกแล้ว เธอขอให้ชาน่ะฆ่าเธอไปเลย เพราะเธอนั้นไม่อยากเสียเวลาเล่นเกมบ้าๆนี่ทำให้ชาเนี่ยกระตุ้นตัวเธอ เพื่อจะให้เธอยอมเล่นเกมนี้ โดยหาเพื่อนมาให้เธอเพิ่มอีกคนหนึ่ง และเธอคนนั้นก็มีชื่อว่าจิล จิลเนี่ยเป็นเลสเบี้ยนสาวที่ชาวจับตัวมาเหมือนกัน ชาวเนี่ยก็บอกว่าจิลเนี่ยจะตายเหมือนกันถ้าซาบีน่าเนี่ยไม่ยอมเล่นเกมนี้ ทางเดียวที่พวกเธอทั้งสองจะสามารถไปจากที่นี่ได้ก็คือ จะต้องยอมเล่นเกมนี้เพื่อเอาชนะให้ได้ และเกมต่อจากนี้ของเขาจะเริ่มมีความยากมากขึ้น ชาวเนี่ยก็เลยขอให้เคลลี่ทำคอนเทนต์อะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นทางภาพนิ่งหรือวิดีโอ แต่ว่าต้องทำยอดไลค์ถึง 50,000 ไลค์ภายใน 6 ชั่วโมง ซึ่งมันเนี่ยก็ยากมากที่ทำได้ แต่ว่าเคลลี่เนี่ยก็ไม่คิดจะยอม เธอเนี่ยปรึกษากับจิวว่าควรทำยังไง ถึงจะชนะเกมนี้ และสิ่งที่เคลลี่และก็จิลคิดก็คือ ในเมื่อผู้คนน่ะมักชอบเรื่องดราม่าในโลกโซเชียล เธอก็จะสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับดราม่าเพื่อเรียกยอดไลค์ให้ถึงเป้าหมายน่าจะดีกว่า งานนี้เคลลี่เนี่ยก็เล่นใหญ่ เธอพาจิลเนี่ยไปอยู่ในกล้อง เธอจับจิลเข้ามาจูบแล้วก็บอกต่อหน้ากล้องว่าตอนนี้เธอน่ะขอเลิกกับแฟนหนุ่มของตัวเองแล้ว และขอคบหากับจิลดีกว่า เธอรู้สึกว่าเข้ากับจิลได้ดี กลายเป็นคอนเทนต์บอกเลิกแฟนและไปคบกับผู้หญิง และนั่นนะก็ทำให้เธอคิดว่าจะต้องเรียกยอดไลค์ได้ 50,000 ไลค์ได้ไม่ยาก หลังจากที่โพสต์คลิปลงไป นาฬิกาที่ซาบีน่าทิ้งไว้เนี่ยก็เริ่มมีการตอบรับจากเจ้าหน้าที่ เสียงปลายสายเนี่ยก็บอกกลับมาว่าตอนนี้กำลังหาพิกัดที่อยู่เคลลี่ที่ถูกจับไว้ และกำลังจะส่งคนมาช่วย และจังหวะนี้เองจิลเนี่ยก็รู้สึกไม่พอใจในการกระทำของเธอมากนัก จิลเนี่ยบอกว่าเธอไม่ควรจะโพสต์ลงแบบนั้น เพราะว่าจิลเธอก็มีแฟนเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่ง เคลลี่เนี่ยก็บอกว่าเธอไม่รู้มาก่อนว่าจิลมีแฟน และการโพสต์คลิปแบบนั้นลงไปอาจทำให้จิลน่ะมีปัญหากับแฟนได้ เคลลี่เนี่ยก็บอกว่าที่เธอทำลงไปนั่นก็แค่อยากชนะเกมนี้ ถ้าพวกเธอเนี่ยออกไปได้ ก็ค่อยไปปรับความเข้าใจกับแฟนทีหลัง แต่ว่าจิลเนี่ยไม่คิดแบบนั้น เธอมีท่าทีโกรธและก็ไม่พอใจมาก ทั้งสองคนเนี่ยก็เริ่มมีปากเสียงและก็ตบตีกันจนกระทั่งชาวต้องเข้ามาห้ามทั้งคู่ไว้ ชาวเนี่ยก็บอกว่าถ้ามันมีปัญหา ก็ต้องทำการกำจัดออกไปหนึ่งคน ซึ่งคนที่ชาวเลือกฆ่าคนต่อไปก็คือจิล ต่อมาเมื่อทั้งซาบีน่าและก็จิลนั้นถูกฆ่าไป เคลลี่นี่ก็อยู่ในการหวาดกลัวนอนไม่หลับ พร้อมกับเริ่มมีการ panic ขึ้นเรื่อยๆ เคลลี่นอนหลับไม่นานก็ถูกชาวน่ะปลุกให้ตื่น และก็สร้างเกมใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โดยครั้งนี้ชาวเนี่ยก็ให้เธออัดคลิปอะไรก็ได้เป็นเวลา1นาที เพื่อจะให้ได้ยอดไลค์ถึง5ไลค์ภายในเวลา1ชั่วโมงเท่านั้น และเกมนี้สำหรับเคลลี่เนี่ยมันก็อาจจะไม่ยากสำหรับเธออีกต่อไป แต่ว่าเคลลี่เนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าจะเล่นเกมนี้เพื่ออะไร ในเมื่อเธอไม่มีทางจะออกไปจากที่นี่ได้ เธอไม่อยากเล่นเกมกับชอยต่อไป และเธอเนี่ยก็เลือกใช้นาฬิกาส่งข้อความเสียงไปหาเจ้าหน้าที่ และก็ขวนข้างหน่อยอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนาฬิกาแบตหมด เธอก็เลยกลับมาหมดหวังอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เธอเสียสติและก็คว้าเครื่องมือใกล้ตัวนำมาทุบข้าวของต่างๆจนพังไปหมด เคลลี่รู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เธอเตรียมพร้อมจะสู้กับชาวเพื่อจะให้ได้ออกไปจากที่นี่ แต่ว่าเคลลี่เนี่ยกลับรู้ความจริงบางอย่าง เมื่อเธอเห็นเงาของผู้หญิงสองคนในห้อง หลังประตูนั้นมีซาบิน่าและก็จิลที่ยังมีชีวิตอยู่ เคลลี่เนี่ยก็สับสนว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ เพราะว่าทั้งซาบิน่าและก็จิลน่ะน่าจะตายไปแล้วนี่นาจนกระทั่งชาวเดินเข้ามาหาเธอและก็มัดเธอไว้อีกครั้งหนึ่ง และการเผชิญหน้าของพวกเขาเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อชาวน่ะยอมถอดหน้ากากให้เธอได้รับรู้ และสิ่งที่ชาวน่ะบอกกับเคลลี่ก็คือ เคลลี่เนี่ยก็คืออินฟลูเอนเซอร์สาวที่มีชื่อเสียงในโซเชียลมีเดีย แล้วก็ในขณะเดียวกันตัวของเธอเนี่ยก็ใช้โซเชียลมีเดียในทางที่ผิด บางครั้งคอนเทนต์ที่เธอทำขึ้นมาน่ะก็ทำให้เด็กลอกเลียนแบบ บางครั้งที่เธอเสนอผ่านโซเชียลน่ะมันก็ไม่ได้ถูกเซ็นเซอร์ไว้ ซึ่งเป้าหมายของการถูกจับตัวมาก็เพราะว่าต้องการสั่งสอนให้เคลลี่ได้รู้ว่าการเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในโลกโซเชียลน่ะมันมีทั้งทางที่ดีและก็ไม่ดี และมันก็ส่งผลไปวงกว้างมากแค่ไหน เพราะอย่างนั้นชาวก็เลยบอกให้เธอทำในสิ่งที่เธอน่ะทำมาตลอด นั่นก็คือการทำภารกิจสุดท้ายก็คือการถ่ายทอดสดวิดีโอ ถ่ายอะไรก็ได้ที่เป็นตัวของเธอ และสิ่งที่เธอต้องการจะสื่อออกมา ในตอนนี้เองที่เคลลี่เนี่ยก็เริ่มสับสน เธอน่ะเริ่มรู้ว่าสิ่งที่เธอทำมาทั้งชีวิตบางอย่างนั้น มันก็เป็นเรื่องที่ผิด ประกอบกับที่ชาวเนี่ยติดตามน้องสาวของเธอ และก็ถ่ายวิดีโอนั้นมาให้เธอดู พร้อมกับบอกกับเธอว่าน้องสาวของเธอเนี่ยก็คงอยากจะเป็นเหมือนกับพี่สาว แต่ว่าเคลลี่เนี่ยก็รักน้องสาวมาก จนทำให้เธอเนี่ยเริ่มกลัวและก็อ่อนลง พร้อมกับยอมทำตามที่ชาวน่ะบอก จากนั้นชาวเนี่ยก็เริ่มแก้มันให้กับเคลลี่ แล้วเสียงไซเรนตำรวจเนี่ยก็ดังขึ้น เคลลี่เนี่ยก็แอบดีใจว่ามีคนมาช่วยแล้ว แต่ว่าที่จริงแล้วมันก็เป็นเพียงแค่เสียงที่ชาวน่ะสร้างขึ้นมาหลอกเธอ ที่จริงแล้วไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ และคนบนโลกโซเชียลก็มีใครรู้ว่าเธอน่ะหายไป จากนั้นชาลีเนี่ยก็เริ่มกดอัดวิดีโอ เธอรู้ตัวเลยว่าเธอจะไม่รอด เคลลี่เนี่ยก็เริ่มพูดกับวิดีโอว่าเธอน่ะรักครอบครัวของเธอมาก แล้วมันเนี่ยก็หมดเวลาลง แม้ว่าเธอจะยังอยากพูดต่อ เธอเนี่ยเริ่มรู้สึกตัวว่าเธอกำลังเรียนรู้อะไรบางอย่าง จากการเป็นคนดังในโลกโซเชียล ซึ่งมันก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเธอเลย จนซาบิน่าและก็จิลเนี่ยเดินเข้ามายืนยันว่าพวกเธอยังไม่ตายจริงๆ เพราะว่าทั้งสองสาวน่ะเป็นพวกเดียวกับชาว ทั้งซาบิน่าและก็จิลให้สติกับเคลลี่ว่าเธอไม่ควรจะสร้างคอนเทนต์ที่มันเสี่ยงบนโลกโซเชียล เพราะว่าคนดังหลายคนน่ะเลิกใช้ช่องทางโซเชียลเอาเปรียบ และก็ทำทุจริตพร้อมกับสร้างความเดือดร้อนให้สังคมโดยที่ไม่รู้ตัว โดยเฉพาะกับเด็กที่เสพสื่อทุกวัน ซาบิน่าเนี่ยก็บอกว่าเธอควรให้เวลากับตัวเองกับครอบครัวและก็น้องสาวที่เธอรัก เพราะจนถึงตอนนี้คนบนโลกโซเชียลเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้เลยว่าเธอน่ะหายไปไหน สุดท้ายพวกของชาวเนี่ยก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยคือกลุ่มคนที่อยากทำให้คนดังในโซเชียลได้เรียนรู้ถึงการนำเสนอสิ่งต่างๆในโลกโซเชียล พวกเขาไม่ต้องการทำร้ายใครแค่อยากจะเปลี่ยนแปลงสังคมโลกเท่านั้น และก็อยากจะให้เคลลี่มาร่วมทำงานนี้ด้วยเพื่อให้สังคมดีขึ้น สุดท้ายชาวเนี่ยก็โทรเรียกเจ้าหน้าที่และก็รถพยาบาลเพื่อจะมารับตัวเคลลี่ไป เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงเคลลี่เนี่ยก็นอนสลบอยู่ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็สอบถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น เคลลี่เนี่ยก็เลยบอกว่าเธอมีแผลที่เอวข้างขวา เธอถูกตัดไตไปข้างหนึ่ง แต่พอเจ้าหน้าที่เนี่ยดึงผ้าพันแผลออกมา มันก็เป็นเพียงแค่รอยกรีดที่ชาน่ะขู่เธอเท่านั้น แถมนิ้วของเธอเนี่ยก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิม แต่ว่าร่างกายของเธอเนี่ยแค่อ่อนเพลียเล็กน้อย แต่ว่าภายในใจของเธอตอนนี้ได้เปลี่ยนไปแล้ว สุดท้ายเคลลี่เนี่ยก็ปลอดภัย และเธอเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่ กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง และก็ทำคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์ พร้อมกับที่เธอตอบรับคำเชิญของชาวเข้าร่วมภารกิจในครั้งนี้ เพื่อจะสั่งสอนผู้คนดังในโซเชียลที่ชอบสร้างสิ่งแย่ผ่านโลกออนไลน์ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ลองมาคุยกันได้นะสำหรับผมนะครับนี่ถือเป็นหนังที่ค่อนข้างจะหักมุมเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตัวหนังต้องการจะสื่อถึงโลกสังคมปัจจุบัน และก็เสียดสีสังคมโลกโซเชียลบางกลุ่มที่ทำคอนเทนต์แบบผิดวิธี สุดท้ายแล้วพวกเขานะครับก็ต้องอยู่กับความจริง และก็คำนึงถึงสังคมที่ดีด้วยนั่นเอง มันคือหนังที่สะท้อนสังคมแบบชัดเจนมากๆนะครับเพราะว่าในโลกความเป็นจริงนะมันก็มีเรื่องนี้เกิดขึ้นเหมือนกัน เพราะอย่างนั้นใครนะครับต้องการทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็คิดดูให้ดีด้วย ไม่อย่างนั้นแล้วก็เพื่อนๆน้องๆอาจจะเจอแบบในหนังเรื่องนี้ก็เป็นได้ สุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 3.9 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป 50%และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อใจพวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ